โอเค เราจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV มีอยู่ผมนนท์เจ้าเก่าเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่าเอ่อ ที สามสี่ นะแปดห้านะครับ รถถังยอดนิยมคันหนึ่งในเกม WOT Tank Tier หกนั่นเองนะครับนะก็เป็นรถถังในสายวิจัยโซเวียตนะครับนะรถถังกลางมาตามสายนี้เลยนะปึ๊บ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 นะครับ ก็โดยปลายสายของ ที เอ็ม สี่แปดห้า นี่จะไปทาง จี สี่ สี่ ห้า สี่ แล้วก็แยกไป ที สอง เอ กับเอ่อ Object หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผม โอเค นะรถถังคันนี้ก็ นะสำหรับคนที่กำลังอยากหารถถังกลาง tier หกไว้เล่นสนุกสนุกผมว่าคันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนะเพราะว่ารถถังคันนี้นี่ อาจจะพูดได้ว่าเออเป็นรถถังที่เน้นสมดุลในทุกด้านนะครับนะแบบอย่างเช่นเรื่องเกราะเรื่องปืนเรื่องอะไรพวกนี้มันจะแบบแบบอยู่ในค่าเกณฑ์ที่กำลังดีทุกอย่างเลยนะครับนะไม่เหมือนแบบรถถังบางคันที่แบบสุดโต่งในด้านหนึ่งแล้วก็จะห่วยในด้านหนึ่งเลยอย่างงี้นะจะมาพูดถึงที่หลังนะครับอ่ะเราไปดูอำนาจการยิงก่อนนะเสียงเหมือนจะคนง่วงนอนนะครับพอดีว่าเพิ่งนอนกลางวันเสร็จนะนอนมาตอนบ่ายสามนะเพิ่งตื่นมาหกโมงเย็นเสียงนี่แบบ <laughs> อ่ะ โอเคเรามาดูปืนก่อนนะจ๊ะนะปืนเป็นปืนแปดสิบห้ามมนะครับนะก็เจาะเกราะที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับถือว่าโอเคนะสำหรับรถถังกลาง tier หกโอเคมากเลยนะความเสียหายร้อยแปดสิบสูงนะโอเคความแม่นยำ ศูนย์จุดสามเจ็ด ก็ อย่าไปสไนเดอะนะเอาไปรถถังแถวสองถึงแถวหนึ่งก็โอเค เอาไปแล้วเปิ๊บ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 ประมาณนี้นะค่ากระสุนก็อยู่ที่นัดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับถือว่าถูกนะลูกทอง สามพันสองร้อย เอง นะมาดูเลือดครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเลือดคันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบครับ อืมเจ็ดร้อยยี่สิบถือว่าปกติมาตรฐานนะครับไม่น้อยไม่มากนะเกราะรถถังสี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบนะเกราะป้อมปืนเก้าสิบ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบสองแล้วก็รวมมุมรวมมุมเอียงด้วยนิดหนึ่งนะ <laughs> อาจจะเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูมุมเกราะแบบละเอียดนะครับ โอเคครัชเรามาอยู่กับเอ่อเว็บเอ่อบอกข้อมูลรถถังนะครับและแท้ง จี จี อย่าหาข้อมูลรถถังส่วนต่างๆนะครับมีทั้งเอ่อค่าวิจัยปืนมุมเกาะนู่นนี่นั่นนะครับก็พิมพ์เลยนะใน Google Tank จี เจ นะจ๊ะนะเรามาอยู่กับเกราะของเอ่อ ที เอ็ม สี่แปดห้า นะครัชนะเรามาดูเกราะตัวถังครับที่หนาสี่สิบห้านะครับโอเค นะก็รวมมุมเอียงก็จะหนาประมาณหกสิบนะจ๊ะ นะเพจล่างก็จะหนากว่าเพจบนนะครับนะไม่เข้าใจเลยแล้วก็เกราะป้อมปืนนี่หนาเก้าสิบใช่ไหมก็จุดที่อ่อนที่สุดก็คือเอ่อตรงสิวด้านบนครับหนาเก้าสิบแล้วก็ส่วนด้านข้างนี้หากเขายิงมาไม่ดีนี่อาจจะสะท้อนนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมค่อนข้างเอียงนะครับแล้วก็แผ่นรองปืนนี่หนาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะมีส่วนบางๆที่เก้าสิบ ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เกาะส่วนหลักๆของเอ่อด้านหน้าของป้อมปืนก็หนาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถกันกระสุนรถถัง tier เดียวกันถึงต่ำกว่าได้โอเคเลยนะยกเว้นยานเกราะพิฆาตรถถังนะอันนี้กันไม่ได้อยู่แล้ว นะก็เวลารถถัง ที เอ็ม สี่แปดห้านี่กำลังวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมสมมติเอียงมาประมาณนี้อ่ะแล้วเขายิงมานี่นะ นะเขาก็มีสื่อสะท้อนแล้วนะสมมติยิงมาอย่างนี้นี่ ปิ้วนะนะเออกอดตรงนี้ก็จะหนาเป็นแบบสมมติเพจล่างใช่ไหมก็จะหนาเป็นแปดสิบ นะแต่ว่ารวมมุมเอียงก็อาจจะสะท้อนด้วยอัตโนมัตินะครับแล้วก็พวกป้อมปืนนี่ก็ถ้ายิงมาไปปลายนี่อาจจะหนาขึ้นด้วยนะครับนะในการมีมุมเอียงนี่ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็เวลา ที เอ็ม สี่แปดห้า สมมติสมมติจอดอย่างงี้ สมมติจอดอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเขายิงมาแบบยิงไม่ดีเว้ยนะยิงเร็วเกินไปก็เห็นไหม ricochet นะสะท้อนนะเพราะว่ามุมมันเอียงเกินหกสิบองศานะครับทำให้กระสุนสะท้อนโดยอัตโนมัติ ดูเสียงไม่ไหวแล้ว <laughs> เสียงแม่งโอ้โหเพิ่งตื่นแล้วมาแค่เกมนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ อ่ะโอเคเกี่ยวกับข้อเกมต่อนะกอดที่ สี่แปดห้า ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับส่วนด้านข้างด้านหลังก็อย่าไปพูดถึงเลยนะจ๊ะ อ่ะก็ทำไมผมถึงเรียก ที เอ็ม สี่แปดห้า ว่าเป็นรถถังที่สมดุลคันหนึ่งใน tier หกนะครับก็หากเทียบกับรถถังกลางประเทศอื่นใน tier หกนะครับ ก็แบบหลายๆคันนี่สมมติได้เรื่องความเร็วมานะก็ไม่ได้เรื่องเกราะนะครับได้เรื่องปืนที่โหลดเร็วนะแต่ว่าความเสียหายจะน้อยนะครับได้ปืนที่เจาะแรงอาจจะได้ความเสียหายน้อยแล้วก็เเจาะเอโหลดช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าคันนี้นี่ถือว่าแบบโอเคทุกอย่างนะครับแบบปืนก็ ยิงได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับ tier หกนะครับเจาะก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถือว่ามาตรฐานด้วยนะครับความเร็วก็ห้าสิบสี่ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆด้วยซ้ำนะครับ นะเกาะก็อื้อหือน่าสุดยอดเลยนะครับแต่ว่า นะด้วยความที่มันสมดุลทุกอย่างเนี่ยทำให้นะครับ วิธีการเล่นนี่ค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึงนะครับนะทำให้เราต้องสามารถเล่นได้หลากหลายแนวนะครับการเล่นของ ที เอ็ม สี่แปดห้า นี่ผมว่าไม่ตายตัวนะครับไม่มีหน้าที่ที่ ตายตัวนะครับนะถือว่าเป็นรถถังที่เราต้องสามารถทำได้หลายหน้าที่ มากที่สุดใน tier หกรถถังกลางก็ว่าได้นะครับนะเทียบกับรถถังกลางคันอื่นๆนะ <laughs> โอเคไปแมตช์แรกดีกว่าป่ะ <laughs> โอเคลืมบอกไปนะครับรถถังคันนี้มุมกดอยู่ที่ลบเจ็ดนะจ๊ะ สำหรับรถถังโซเวียตนี่ถือว่าโอเคแล้วนะ ขออภัยนะครับมันตอนนี้มันมันแบบเพิ่งตื่นแล้วแบบพูดนิดนึงแล้วมันหิวน้ำคุณผู้ชมไปไหมแบบพูดพูดไปแล้วแบบคอมันแห้งๆอ่ะต้องกินน้ำตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ นะขออภัยจริงๆอ่ะโอเคเรามาดูความเร็วก่อนครับ ดูสินะถือว่าแบบมันคล่องตัวมากคุณผู้ชมดูสิ เห็นไหมมันแบบ นะมันแบบ ไม่ช้าเลยนะ แล้วก็แบบมันเร็วมากเลย นะเรียกว่าแบบโอเคเลยอ่ะ โหลดกระสุน ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด วิอืมโอเค ทอง อืม นะตอนนี้ผมว่ารถถังหนักนี่น่าจะไปปะทะกันที่เมืองครับเพราะผมไม่ควรเข้าไปเพราะว่ามีแต่รถถังที่หนาๆอาจจะเจอ เอ ที สิบห้า นะโอนี้นะ โอ ไอ นี่ชิบหายแน่นอนนะเราไปอยู่ลายนอกดีกว่า แต่จริงๆนี่รถถังที่เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรเนี่ยรถถังที่สามารถแบบยิงได้แรงกว่าเรา แล้วก็โหลดเร็วกว่าเราก็อาจจะมีแค่เออสโกด้า ที สี่สิบ นะครับ เพราะว่าปืนมันเป็นปืน แปดจุดแปด เซนนะครับทำให้ความเสียหายมากกว่าเรานั่นเอง แต่ว่านะสโกด้าก็อย่างที่บอกไปมันมันต้องมีข้อดีข้อเสียใช่ไหมสโกด้าเนี่ยก็จะแบบมุมกดน้อยแล้วก็กอดตัวถังก็ไม่ค่อยมีนะครับนะหากเทียบกับเรานี่เราจะสมดุลมากกว่านั่นเอง เราควรจะบุกดีไหม โอ้ทำไมนายเลือดเหลือแค่นั้น <laughs> นี่เป้ายังหงไม่สุดเลยเนี่ย <laughs> ให้ตายสิ อะไรเนี่ย ซี เอช อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วครับ เจออันนี้ด้วย เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม ปืนนี่ก็ถือว่า โอเคเลยนะ มันอยู่ไหนละ โอเค สวยครับ นะ ผมว่าตอนนี้ ตอนนี้เราควรเล่นแถวสองไปก่อนนะครับ เพราะว่า เรายังไม่เห็นตัวยานเกราะของฝ่ายตรงข้าม ถ้าเราผีผามออกไปนี่อาจจะมองคีย์ได้นะครับ อืม สวยมาก แป๊บนึงนะ โอเค กลับมาแล้ว <laughs> นึกว่าโปรแกรมสแกนเวลาทำงานอยู่ รู้สึกมันทำไมมันกระแหลกๆนิดนึง มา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  สงสารคนคอแห้งเลยเจ้อือหือแล้วบุกมาทำไมเยอะแยะแล้วถัง เดี๋ยวกินน้ำก่อน ขออภัยจริงๆ มันคอแห้งมากเลย อือหือ โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย เดี๋ยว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 ชัฟฟี่ไปไงวะ โอ้ no แต่ว่าแต่จอเรานี่ฉลาดนะ ไปอยู่นี่เลยอะ ฉันมาแล้วเพื่อน ฉันมาแล้ว เชียร์ซูร้อยครับ เราเลิกสวนชัฟฟี่ก่อนครับ ปึ๊บ โอเค อ่า เอารางแตกแล้ว ทำไมเรายิงได้สามร้อย น่าจะยิงซ้อนครับ แป๊บหนึ่งนะ เป้ากำลังหุบ แวบ อึ๊บ อ้าว ไม่โดนว่ะ เสียใจอะ โอเค ช่างมันเถอะ ชัฟฟี่จ๋า ชัฟฟี่ ผมว่ารถถังนี่เขาน่าจะมีแค่นี้แหละ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วมั้ง เหลืออีกประมาณสองคันที่ยังไม่โดนสปอต อาร์ตแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรหน้าด้านเลยสัตว์ อันนี้มันของฟรีนี่นะ อ้าว ทำไมลอยไปอย่างนั้นล่ะเนย เออเออขอโทษ ขอโทษ ลงมาได้ แป๊บนึง โดนอะไรยิงวะ โดนชิโตะแน่เลย อืมนะข้ามไปสามคันแล้วอ่ะยิงไปเจ็ดร้อยเองอ่ะไม่หนำใจเลยอ่ะ ในตาแรก มาชิโตะ กลัวทำไมชิโตะขึ้นมาสู้กันสิในตาแรกผมเอาสักเออพันพันสองแล้วกันนะครับถ้าทำไม่ได้นี่ก็ ถือว่าไม่ได้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแมทสองเอาโหดเลยนะครับนะผมมาลองรถให้ดูเฉยๆตาแรกนะครับให้ไปดูความคล่องตัวความอะไรพวกนี้นะแล้วก็ มาทำให้เสียงตัวเองนี่ ชินกับการหิวน้ำนิดนึงนะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บเลือดให้กูยิงบ้างชิโตะฉันมาแล้วไทเกอร์ก็ได้หรือใครก็ได้แต่ไม่เอา โอ ไอ พอ โอ ไอ นี่กูกลัวนะครับโดนนัดเดียวตาย กลัวมากโอนี้ก็กลัวกลัวแม่งหมดเลย โอเคตรงนี้ ไม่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 เสือกไม่เสือกวิ่งไปเลยเพื่อนเราจะสู้กับชิโตะนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละดี อย่ามาสนใจกูเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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  อะไรชิโตะชิโตะอะไร เจออะไรเนี่ย เค วี วัน ครับ โอเคแป๊บนึง ยิงยิงยิงไทเกอร์ยิงไทเกอร์ยิง โอเคเลือดเหลือหนึ่งเหลือทำเชี่ยอะไรล่ะ โอเคครับ นี่คล่องตัวคล่องตัว นะผมว่าเป็นรถถังที่สามารถเอาไป carry ได้เลยนะคันนี้นะ โอเค พันหกเองอ่ะขอเยอะๆได้ไหมอ่ะ งั้นหาจอนแล้วกันอืมจอน โอ้เหลือให้กูยิงบ้าง คงไม่ทัน ไม่ทันเลย ไม่ โอ้ยโอเคนะจบไปสำหรับหมายแรกนะครับค่าไปทั้งหมดสามคันครับนะความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า นะจ๊ะ นะถือว่าโอเคเลย อืม โอเคนะก็นะครับถ้าเราไม่ใช่ลูกทองนะครับก็สามารถเป็นรถถังคันหนึ่งที่สามารถเอาไปหาเงินได้แล้วก็เล่นสนุกสนุกคันหนึ่งนะผมแนะนำเลย นะครับเมื่อกี้ยิงไปสิบสี่นัดนะโดนสิบเจาะเข้าสิบนะ แล้วก็ความเสียหายนี่นะเกือบเยอะสุดนะ อี พี ก็เกือบเยอะสุด โอเค ประมาณนี้นะส่วนตัวที่ผมคิดว่าเป็นรถถังที่เล่นง่ายนะผมว่าเล่นง่ายมากนะคือแบบ เราไม่ต้องมีทักษะในการเล่นรถถังกลางมากนะครับเพราะว่าคันนี้นี่ ไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่นทำให้เราแบบต้องมุ่งมุ่งเน้นไปทางใดทางหนึ่งนะครับคนที่มีแบบความสามารถรวมๆหลายๆอย่างนะครับก็สามารถเล่นคันนี้ได้ง่ายแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเติมพลังอีกนิดนึง โอ้ยหิวน้ำ อืม อ๋อ โอเค เราไปดูแมตช์สองครับ แมตช์นี้ผมเอาสัก ยิงสักสองพันนะครับนะ เอ็มไม่แตกเราไม่เลิก <laughs> พูดแล้ว ไม่รู้ทำได้ไหม <laughs> ป่ะแมตช์สองดีกว่าป่ะลุย โอเคครับ <coughs> ดูเสียง โอเคครับ เรามาอยู่ในแมตช์ที่สองครับนะ ในด่าน เอ่อ อะไรวะ มูโรแวนก้า ลืมได้ไง นะ ห้องเจแปดจ้านะครับ สวรรค์กลั่นแกล้งเรา ไอ้บ้า ไปไหนดี เดี๋ยว รถถังหนัก สี่ ให้ห้าคัน รถถังหนักไปปะทะกันดีกว่า เราไปมุงนอกดีกว่า นะ ไปอยู่วงในนี่ จะยิงอะไรวะ ถ้าเจอ เอ ส สาม เอ หก นี่ ผมว่าลูกทองนี่อาจจะยิงยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้ายิงผิดมุม นะ แล้วก็อาจจะเสี่ยงชีวิตตัวเองด้วย ฉะนั้นเราไปอยู่วงนอกดีกว่า น่าจะเป็นความคิดที่ดี น่าถูกละ อยู่วงนอกแหละ แล้วทำไมรถถังหนักมาทางนี้ล่ะจ๊ะ เตง ไม่มีใครเข้าป่าเลยเหรอ เอาจริงงามเลย ผมว่ารถถังหนักฝั่งเขานี่จะเล่นเหมือนกันนะ จะได้ปะทะกัน โอเค น่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้ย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  โอเคครับ รถถังหนักแม่งเลิกเข้าป่ากันแล้วครับคุณผู้ชม เราเจอ เอาไปไหนละ กำลังจะเจอเลย ไว้เอาไว้ the fuck ทำไมมันพรางตัวดีแต่ตัวมองไม่เห็นมัน อ๋อ นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก เตง เตง โอ้ โอ้ Super Pershing ไม่เอา ไม่เอา กลัว กลัว กลัวแล้ว กลัวแล้ว เอส หก ไม่เอา เอส หก โอ้ fucking shit เอ พี ซี อาร์ เลยเหรอ อือหือ ห้องเจแปนนี่กูโดนได้แค่เม็ดเดียวจริงๆ โอ้โห นี่คุ้มเลยครับ ได้ค่าสปอตไปพันหนึ่ง <laughs> โอเค ถือว่าหายกันนะเตง โอเค คุ้มมากจ้า คุ้มโคตรๆเลย อยากฆ่าสเปนเซอร์ไอซีมากเลยวะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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  Super Pershing no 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 please don't hit me อะไรก็ช่าง ไม่เอาจอนด้วย อืม ตานี้รู้สึกว่าแบบชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้นะครับแบบโดนนัดเดียวก็ตายแล้วอะ เวน ไม่เป็นไรครับมุมกดแล้วก็พอมีอยู่นะ ไม่น่ารีบยิงเลยว่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอืมเอาเม miracle ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่เกาะรถถังกลางครับ รถถังกลางคันอื่นนี่อาจจะทำไม่ได้นะครับ เอ้ย โอ้ อันนี้กันไม่ได้ละ ทำไมต้องมี Super Pershing ด้วยวะ เมื่อกี้ผมว่าผมโดนทียี่สิบยิงมั้ง หรือว่าโดน Tiger ยิงวะ ชิบหายละ Super Pershing อันตรายจังเลยอ่ะห้อง tier แปดอ่ะคุณผู้ชม นะเกมนี้เราจะสามารถทำอะไรได้ไหมอ่ะเราอาจจะยิงไม่ถึง สองพัน นั่นเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราจะค่อยๆตอดไปแต่ไม่เอา Super Pershing ขึ้นมาข้างบนนะถ้ามันขึ้นมาข้างบนนี่กูเลิกเลย เอลซี เออเออนั่นแหละนั่นแหละทำดี Super Pershing เดี๋ยวเข้าข้างเจอ Nation ครับ Nation ก่อนเพื่อความสวัสดิภาพของมนุษยชาติ จริงๆโอเคสวยครับ เดี๋ยว Super Pershing เดี๋ยวไปยิง Super Pershing ก่อน โอเค ทำได้ดีครับถือว่าในการเล่นรถถัง tier หก ในการเข้าตูดอย่างนี้ถือว่า ทำได้ค่อนข้างดี โอเค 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 อย่าบังเพื่อน แล้วก็ไม่เอาไม่ไม่ยิงไม่ไม่ยิงกูด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 ยิงกูไม่ยิงกูไม่ยิงกูไม่ยิงกูมึงไม่ต้องยิงกู เอาไม่เข้าวะ โอเค โอเค โอเคครับอาจจะยิงไม่ถึง สองพัน นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็แสดงให้เห็นถึงเเวลาเราเจอห้อง tier แปดหรือ tier สูงกว่านี่นะครับเราพยายามหาทางจะอ้อมด้านข้างนะครับในการยิงรถถังคู่ต่อสู้ จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ไม่ยิงกูนะ ไม่ยิงกูนะไม่ยิงกูนะไม่ยิงโอเคขอบคุณที่เพื่อนเก็บให้ก่อน อ่าก็ยิงไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะเยอะกว่าตาที่แล้วอีก เฮ้ยเหนื่อยจัง นะก็ได้เหรียญสัมพันธมิตรไปครับนะก็ได้เลขหนึ่งครับนะได้ support เพื่อนไป <laughs> พันเจ็ดร้อยครับนะมี support เหรอวะ นี่ครับพันสองคุ้มเลย อันนี้ได้ร้อยยี่สิบห้านี่เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบสาม นะถือว่าทำหน้าที่เปิด map ได้ดีนะครับ <laughs> โอเค นะประมาณนี้ครับนะหน้าที่ของในการเล่นรถถังคันนี้เวลาเจอห้อง tier แปดนะครับนะเวลาเจอห้อง tier หกนี่เราก็สามารถ ขึ้นไปแถวหนึ่งได้นะครับแถว หนึ่งจุดห้า ถึงสองนะครับพยายามหามุมยิงจังหวะยิงเอาเพราะว่าเราเป็นรถถังที่มีความคล่องตัวค่อนข้างสูง นะครับ นะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับหากใครสนใจรถถัง tier หกไว้เล่นสบายๆนะครับเล่นง่ายๆนะแล้วก็ยังไงดี อืมนะสมดุลด้วยนะครับก็แนะนำรถถังคันนี้นะครับ ที เอ็ม สี่แปดห้า นะครับเป็นรถถังที่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับไม่ต้องใช้ความสามารถ อะไรในการเล่นเยอะนะครับมาถึงก็สามารถเล่นได้เป็นแน่นอน โอเค แต่เลขนะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนะแล้วก็จะหายไปน่าจะวันเสาร์นะจะกลับมาใหม่นะจ๊ะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายรักทุกคนนะจ๊ะอีบ๊ายบาย คุณผู้ชมครับ คิดถึงไหมเกมนี้นะ เออหลายๆคนที่เป็นแบบเด็กรุ่นใหม่ก็เฮ้ยเกมอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะมีไม้กอล์ฟด้วยอ่ะนะแต่สำหรับนะคนที่น่าจะรุ่นเดียวกับผมหรือแบบแก่กว่าหรือว่าแบบรุ่นน้องสักปีสองปีนี่อาจจะรู้จักดีนะครับก็คือนะเกมปังย่านะครับนะเกมกอล์ฟในตำนานของประเทศไทยนะก็เป็นเกมจากเกาหลีนั่นเองนะก็ทำไมเอามาให้ดู <laughs> ก็ไปตอนนี้นะว่าผมเล่นเกมกอล์ฟในโทรศัพท์เว้ยแบบ รู้สึกแบบอยากหวนคืนความหลังเว้ยนะก็ชวนเชิญชวนคุณผู้ชมญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับนะนะใครมี รหัสเกมบางอย่างนะครับก็มาเล่นกับผมได้นะครับเดี๋ยวนัดมาอีกทีนึงครับทำคลิปสั้นๆสักสักแมตช์สองแมตช์นะครับนะเล่นกันขำๆนะดูผมเล่นพอให้ผมหายคิดถึงเกมนี้ <laughs> นะหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันนานนาน นะก็ตามนี้นะครับนะใครมีแบบ ไอ้ใครแบบอยากเล่นปังย่ากับผมแล้วก็นะลอง ใส่ในช่องคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวทักกลับไปนะจ๊ะ ก็ตามนั้นนะครับก็ไม่ได้จะทำเป็นกิจอะไรบางอย่างทำแบบทำต่อเนื่องนะครับคือแบบ ทำเล่นๆให้ดูหายคิดถึงนะครับไหนๆก็จะแบบจะเล่นอยู่แล้วก็อัดแป้งไปเลยนะอะไรอย่างงี้ นะก็ตามนั้นนะ นะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยว render ไฟล์แล้วก็ตัดต่อก่อนนะจ๊ะ
呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり。